โอเคครับ สวัสดีครับผม ก็วันนี้ จะมาเล่น พี บี นะกัน ไปกัน เดี๋ยว ตัดไปตอนผมเข้าแล้วกัน ก็ไม่วันนี้จะวอลไม่ก็ ไม่ก็เล่นไปเฉยๆนะครับ เพราะทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักผม ผมก็ตอนแรกผม ทำคลิปไป สี่สามคลิปครับผม คลิปประกาศ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ ได้มาทำคลิปในคอมสักทีนะครับ ก็ดีใจ ว้าดีใจ ผมก็ยังไม่รู้ครับ อันนี้ผมตั้งไว้แล้ว อันนี้ ปุ่มหยุด ก็กด เอฟ เก้า พัก พักก็คือเดี๋ยวผมจะตัดไป เดี๋ยวขอให้มัน ไปถึงหน้าจอตรงนั้นก่อนนะครับ หน้าจอที่มันรันแบบ รันเงี้ย เดี๋ยวผมก็จะกดพัก พอมาผมก็จะกด เอฟ แปด แล้วก็จะกดออกมาดูว่ามันถ่ายอยู่หรือเปล่า นะครับผม มันก็เขียนว่ายังไม่ลงทะเบียนนะครับ เออ แล้วก็ แป๊บนึง โอเคครับผมมาแล้ว ก็เมื่อกี้หมาเปิดประตูบ้านนะครับ วัสอยู่นี่อยู่นี่คือตอนนี้มันก็เวลาเก้าโมงนะครับ พี่ผมยังไม่น่าตื่นนะครับ ก็อันนี้แฟนผมเองนะครับผมสวย สวยมาก เอ้ยไม่ใช่ อะไร แล้วกูจะถ่ายทำไมนี่พี่ผมอะ มีเพื่อนที่โหดสัสๆ ก็คือมันชอบด่าผมนะครับว่าผมกากแล้วผมก็ถึง เล่นจนถึงยศเพชรสามหนึ่งเพชรสามจุดนะครับผม ตอนแรกก็ดอก แล้วก็ให้น้องไม่ใช่ดิไปเล่นที่อะไรวะ ไปที่ร้านเกมนะครับบอกเขาโดนแบนแล้วผมก็ไปถามแอดมินนะครับเข้าไปในเว็บกาลีน่า ถามแอดมินว่าทำไมถึงโดนแบนผมยังไปเล่นร้านเกมใช่ไหมเขาบอกว่า ตรวจเจอ X Mouse คือร้านเกมมันมีพวก ไอ้นี่ด้วย อะไรวะ พวกมาโค X Mouse อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดนแบนเสียใจไหมก็เสียใจนะครับ บางทีเราก็ไม่น่าไปเล่นอีกแล้ว นะ แล้วน่าจะได้ยินเสียงพัดลมแหละ อืม รอแป๊บ มันก็เพิ่งหัดใช้นะฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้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 ว รอแป๊บนึงนะครับ กำลังเข้าครับ งั้นเดี๋ยวผมตัดคลิปเลยแล้วกันนะครับผม เจอกัน โอเคครับผมมาละ ดูก่อน โอเคถ่ายอยู่ อ้าแหละ ช่างมันแหลกก็ไม่เป็นไร โอเค เราไปเล่นเลยดีกว่า โอ้ยแหลกจริง ทำไมเมาส์เป็นอย่างนี้ เออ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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมออกไปหน้าเดสก์ท็อปก่อน เออเชี่ย แหลกมาก เคลียร์ไปต่อเลย อะไรแล้วก็เทคแคร์ ทำไมมันแหลก จัง นะไปเล่นด่านมืดเลย เฮ้ย เดี๋ยวกันทุกคนอาจจะเห็นเมาส์ผมธรรมดานะแต่ผมเห็นเมาส์ตัวเอง มันปิ๊บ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 เห็นไหม แล้วเลิกแล้วสามตาแล้วก็จะเลิกเล่นแล้วนะกันเดี๋ยวพี่ผมลงมา แต่ก็ฝากไว้กด subscribe ด้วยนะครับ ชื่อ Minecraft พี อาร์ พี slash Channel นะครับ จริงๆ ตอนนั้นผมบ้า Minecraft มากเลย ผมเติม ไปเป็นพันละห้าร้อยหกร้อยแล้วก็ไม่มีใครรู้นะครับ
All right, let's move out.
นะครับตัวเราก็ส่งไปแล้วเอากูก็แหละ เตะไม่ได้เออ ไม่
Fire in the hole!
เล่นเล่นในด่านมืดแล้วกันมันแหลกอยู่
Fire in the hole!
โอ้โหแหลกจริง แหลกจริงอะไรจริงนะครับผมดิเอาดิ เอาดิ โอ้โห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 แหลกจริงอะไรจริง
Fire in the hole!
ด่านเฮดฮันเตอร์ ไปแล้วไอ้สัตว์แรก โอ้โหเหมือนกูกากเลยอะ เป็นยา เราจะฟังหน่อยดิ แล้วอย่างนี้ก็น่าจะดีขึ้นนะ ต้องแบบกดขยับหน้าไม่ได้ ขยับหน้าไม่ได้นะครับผม ลง ผมลง พีทีตาย เฮ้ย มันไม่หนุกเลยอะ แต่นั้นเล่นตอนนี้จบเดี๋ยวค่อยไปแก้แล้วก็มาถ่ายใหม่แล้วกันนะครับ ไปช่วยกด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ให้มันดีขึ้น ตอนนี้อาจจะดูไม่เก่ง โอ้ยโอ้ยเหี้ย โอ้โห เล่นด่าน Headhunter ด้วย
Helmet protection.
ไอ้ที่ มา มันคือตัวแหลกนะ โอ้ย เข้าไป เออ ไม่เหมือนกัน โอ้โห ไม่จะเก่งเลยฮะ โอ้โหกูลอยได้เลยเมื่อกี้ โอ้มึงจะเล่นระเบิดเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย โคตรเกลียด กูตายไปแล้ว
Helmet protection.
ใจเย็น เอ้
Headshot.
ยจัดไป รุ่นใหญ่เขามา เอื้อ น่าภูมิใจนะ <laughs> ตายเจ็บ น่าภูมิใจเลย เออติดูว่า เอ้ย
Helmet protection.
ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน เอ้ย
Headshot.
ไป
Double kill.
เอ้ย เอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด มาแบ่งกันท่า อ้า
Blue team win.
ก็ขอขอบคุณที่มาดูผมนะครับ คลิปนี้อาจจะกากาแต่คลิปหน้าก็ไม่กากแล้วเพราะผมจะไปทำให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เมาส์กระพริบกระพริบแล้วมันก็จะแหลกนะครับผมก็แคสก็มีติดเดียวนะครับผม ก็ของในตัว ก็มีแค่นี้ครับผม เหลือน้อย เหลือมีแค่ยี่สิบสี่วันนะครับ นะครับผม ครับแค่นี้โอเค มีประมาณนี้ครับผม ตัวละครก็มีประมาณนี้ครับผมอากาศก็เลยยี่สิบกว่าวัน โอเคตัวละครก็เหลือยี่สิบแปดวันนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่มาชม มารับชมผมนะครับก็